สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับผมและวันนี้ผมจะมา mini review รวมไปถึงวิธีการปั้นน้องโซดากระต่ายวิบวับด้วยนะครับ ว่าหลังจากที่ผมเอาไปลอง test ใน ห้องจำลองนะครับผมยังไม่มีบอสให้ยิงเป็นหลักเป็นแหล่งนะ เดี๋ยวรอ test เต็มๆอีกทีหนึ่งใน solo raid นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป mini review สำหรับศักยภาพของน้องโซดา เมื่อเอาไปเล่นกับทีม shotgun นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับ สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิก ซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาท และเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารัก และสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี 2 ลายให้เลือก สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ 199 บาท สั่งซื้อ 2 ใบส่งฟรี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โซดากระต่ายวิบวับเนี่ยเป็นตัวละครที่ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะกินใบ skill เยอะนะครับผมแต่ผลปรากฏว่าไม่ได้กินเยอะอย่างที่คิด เพราะว่า skill ที่1เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าอาจจะต้องอัพที่เลเวล10 เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณจะได้จำนวน stack ชิปทองคำเนี่ยคุณอัพแค่ 7 ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าเลเวล7เนี่ยคุณจะได้ stack ชิปทองคำอยู่ที่ 50 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว priority ในการอัพ skill อันดับแรกเนี่ยจะเป็น skill ที่ 1 นะครับผมเพราะว่าเราควรจะมีชิปทองคำให้เต็ม 50 stack ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ trigger skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น skill ที่ 2 หรือว่า burst skill เนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าโซดาเป็นคนปั้น stack เองนะครับผม เพราะฉะนั้น skill 1สำคัญสุดนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับในการอัพ skill เนี่ยก็จะเป็นตามในรูปนี้เลยนะ ก็คือ skill ที่ 1 744 แล้วก็ค่อยอัพเป็น 777 จากนั้นแล้วเนี่ย ทำไมถึงต้องอัพ skill 2 กับ skill burst นำ skill ที่ 1 เพราะว่า skill 2เนี่ยเป็น damage สำคัญที่สุดของโซดาครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่โซดาสามารถเข้า full burst ได้เต็ม 15 วิ จะได้ damage เสริมเนี่ย 85 บวก 52 ก็คือ 130 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้คือ damage ก้อนโตเยอะมากๆเลย และแค่เพียงคุณยิง 1 นัด คุณจะเห็นเหรียญทองกระจายแบบนี้ครับผม ไอ้ damage ที่ proc เข้ามาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเพราะมันบวกตั้ง 32%ต่อมาก็จะเป็น burst skill เนี่ยเราสนใจที่ Attack เปอร์เซ็นต์ 65%ในระยะเวลาเต็ม Full Burst 15 วินะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับ skill ที่ 2 แล้วก็ใบ burst ค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าผมเป็น ID บ้านโตเนาะใบ skill ค่อนข้างเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครคิดจะอัพจริงๆแล้วเนี่ยเป็น 77 ก็เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะเล่นโซดาเนี่ยคุณควรจะมีโทบอยู่ในทีมนะครับ เพราะว่าโทบเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่ม Attack Speed ให้กับเพื่อนได้นะครับผมโทบนี้จะเป็น core สำหรับทีม shotgun คู่กับโซดากระต่ายวิบวับนะครับ โซดากระต่ายวิบวับเนี่ยถ้าไม่มีโทบเนี่ย skill ที่ 1 จะหลุดนะครับ เพราะว่า buff มันจะอยู่แค่ 2 วิ แล้ว shotgun เนี่ยต้องยิง 3 นัด ซึ่งใช้ระยะเวลา 2 วิพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีบางช่วงที่ buff damage โจมตีตรงเนี้ยหลุดนะครับผม แล้วก็การปั้น stack เนี่ยก็จะมีบางช่วงที่ rotation ของโซดาที่ไม่มีโทบเนี่ยทำให้เราไม่สามารถที่จะเก็บ stack ชิปทองคำได้ถึง 30 stack นะครับผม เพราะฉะนั้นค่อนข้างเสีย benefit ไปพอสมควรนะ โซดาจะไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผม ทีนี้มาดูทีมกันบ้างนะครับ ทีมคร่าวๆเนี่ย core ทีมของทีม shotgun เลยเนี่ยผมจะอธิบายแบบเร็วๆหน่อยละกันนะครับผมทีม shotgun เนี่ย core จะเป็นโทปลีโอนาและก็โซดานะครับ โซดาจะทำให้ทีม shotgun น่ะมี full burst อยู่ที่ 15 วิทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตัวลด cooldown นะครับ มันจะติด cooldown แค่ประมาณ 1 วินาทีนะ เสร็จแล้วคู่หูดูโอที่เป็น DPS คู่บุญกับโซดาเนี่ยใน patch นี้ก็คือ Private Mate ใจร้ายนะครับผมเล่นด้วยกันคุ้มมากๆเลยนะครับ อีกช่องนึงเนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับ จะใส่ DPS shotgun เพิ่มเข้าไป 1 ตัวก็ได้ หรือจะใส่ healer ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ healer เนี่ยใน patch นี้มี 2 ตัวนะครับ 1 คืออาจารย์มาเซียนาเป็น shotgun เหมือนกันได้ benefit จากโทบ 2 คืออลิสยังไม่ได้เข้าเกมนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอันนี้เป็น mini review นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ test กับอลิสกระต่ายแดนมหัศจรรย์นะครับ ส่วนถ้าใครจะเติม DPS ลงไปก็เติม DPS ธาตุลงไปครับผม ถ้าคุณเจอบอสธาตุลมแพ้ธาตุไฟคุณก็ใส่เดรก ถ้าเจอบอสธาตุเหล็กแพ้ลมก็ใส่กิลตี้เข้าไปเสริมได้ ทีมค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นแล้วนะครับในตอนนี้นะ รวมไปถึงอิซาเบลเท่าที่ผมลอง test เดี๋ยวผมให้ดูของอิซาเบลของผมกันก่อนนะ อิซาเบลเนี่ยผมไม่มีชนะทางธาตุเลยนะครับผม แล้วก็ skill ไม่ได้อัพเลย 111 แต่ว่าทำแค่ Overload มานะครับผมเอาทีมไป test นะครับผม อันนี้คือวันแรกนะครับ โซดาผมยังไม่มีดาวเลยนะ ก็คือเพิ่งทำดาวมา 2 ดาว ในขณะที่วันล่าสุดเนี่ย ผมลอง test แบบไม่ใส่อิซาเบลสำหรับบอสที่เป็นธาตุน้ำนะ คุณสังเกตเห็นไหมว่าอิซาเบลที่อัพมา111 เนี่ย damage ไม่ได้น้อยไปกว่าทีมที่เล่นกับชูก้าเลยนะครับ ผมคิดว่าอิซาเบลและ p r i v a t y Mate ใจร้ายที่มีชนะทางธาตุเยอะๆเนี่ย ทีมไฟฟ้าทีมนี้เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ และเราก็แค่เอาโซดาเนี่ยมาเป็นตัวขยาย burst skill แล้วก็ยิงซึมๆได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซดาเนี่ยจะค่อนข้าง flex พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผม test ในห้องจำลองบอสธาตุไฟฟ้าแพ้ธาตุเหล็กนะครับผมก็ดูจากกระสุนบอสได้นะเป็นสีม่วงก็เดี๋ยวให้ดู damage สำหรับโซดากระต่ายวิบวับที่ผมมีชนะทางธาตุแค่แถวเดียวนะครับผม
眠ってるライオンを起こしちゃダメだよ。
ก็จะสังเกตได้ว่า damage เนี่ยค่อนข้างดีนะครับอันนี้แค่ชนะทางธาตุแถวเดียวนะถ้าทำชนะทางธาตุเยอะกว่านี้ก็น่าจะพึ่งพาได้เยอะกว่านี้นะครับผมในขณะที่ผมเอาทีมเดิมเนี่ยไป test กับบอสธาตุน้ำซึ่งแพ้ธาตุไฟฟ้า Private Mage ใจร้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวแบกนะก็สังเกตเห็นได้ว่าโซดาเนี่ย damage ลดลงไป 200M นะครับผมในขณะที่ Private Mage ใจร้ายของผมเนี่ยมีชนะทางธาตุเยอะนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะอ่ะเพื่อนๆดูครับผมอันนี้ 13% 23% แล้วก็ 23% นะมีด้วยกันอยู่ 3 ชิ้นนะครับผมซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยทั้ง base ทั้ง cube เนี่ยจะมีชนะทางธาตุอยู่ที่ประมาณ 80% ในขณะที่โซดาของผมเนี่ยมีแค่แถวเดียวนะครับนั่นก็คือส่วนหัวนะ 23% ใส่คิ้วก็เพิ่ม 10% บวกกับ base ตัวเอง 10% ก็จะอยู่ที่ 43% นะครับก็คือน้อยกว่า Private ที่เยอะเลยนะแต่ว่าขนาดมีแค่ชนะทางธาตุแถวเดียวเนี่ยยิงไป600เลยนะครับถ้าสมมติว่าบอสเป็นธาตุไฟฟ้าแพ้เหล็กก็ถือว่าเป็น DPS ที่สุดโต่งมากๆเลยผมว่าตัวนี้เก่งมากครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะฉะนั้นใครจะปั้นตัวละครตัวนี้และจะทำ OL ให้ตึงๆนะครับผมแนะนำนะครับ damage ชนะทางธาตุครับนั่นก็คือสิ่งที่คุณควรจะหาสำหรับคอนเทนต์ End Game ไม่ว่าจะเป็น Union Raid หรือ Solo Raid นะครับผมคิดว่า ออฟอันนี้มัน value มากๆเลยและสุดโต่งมากๆนะครับผมถ้าใครอยากจะทำน้องให้ standard เล่นง่ายๆหน่อยก็เป็น Attack Percent นะครับผมตามด้วย Crit Rate แล้วก็ Max Ammo 2 แถว Crit Rate ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเพราะว่าเราเล่นทีม shotgun ซึ่งทีม shotgun เนี่ยจะมีโทบกับลีโอนาในการที่จะ boost crit rate นะครับและน้องก็มี buff crit damage อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำให้น้องติด crit บ่อยๆจะดีกว่านะครับเหมือนในคลิปวิดีโอนี้นะถ้าสังเกตดูก็คือน้องยิงติด crit ค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่วน stat ที่มีประโยชน์อีก 2 อย่างเนี่ยที่ไม่จำเป็นต้องทะบี้ตะบันลีหานะนั่นก็คือ crit damage กับแม่นยำนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตายนะครับหาชนะทางธาตุ Attack Crit Rate แล้วก็ Max Ammo ประมาณสัก 2 แถวจะดีกว่านะครับและนี่ก็เป็น mini review นะครับสำหรับตัวละครโซดากระต่ายวิบวับนะก็เป็นตัวละครที่มาเติมเต็มให้ทีม shotgun สมบูรณ์แบบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆถามว่าตัวละคร core ทีม shotgun มีตัวอะไรมั่งผมก็คงต้องตอบแล้วล่ะว่าโซดาคือทีม core shotgun นะครับผมก็เดี๋ยวรออลิสเข้าเกมมาอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว full team ทีม shotgun ให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะครับถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด
腕を組んで歩きましょう。
Subscribe กับโจดันโจด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ